มาดูกันต่อนะคะกับน้องแทมมี่กมลพรค่ะนะคะ ก็เป็นหนึ่งในนักแสดงของภาพยนตร์เรื่องผู้บ่าวนิกะนะคะเขาเจ้าตัวออกมาเปิดใจนะคะว่าการมารับบทเป็นโซเฟียในหนังเรื่องนี้ค่ะ ก็เป็นหญิงสาวมุสลิมที่ต้องอยู่ในขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะ แล้วก็แบบแผนด้วย ซึ่งก็มีความใกล้เคียงกับตัวละครในเรื่องนี้นะคะ กับชีวิตจริงของเขาค่ะ แต่บทบาทครั้งนี้มันจะยากขนาดไหน แล้วการที่มาร่วมงานในทีมงานของผู้บ่าวนิกะเนี่ยจะมีอะไรกันบ้างไปฟังสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ แทมมี่กมลพรแสงวัชรสุนทร รับบทเป็นโซเฟียค่ะ โซเฟียเขาก็จะเป็นผู้หญิงที่เป็นสาวมุสลิมค่ะ แล้วก็จะค่อนข้างอยู่ในขนบธรรมเนียม แล้วก็เขาจะมีความแบบมีความเป็นผู้ใหญ่ มีความ กำหนดแบบแผน เป็นคนมีแบบแผน แล้วก็เป็นคนทำทุกอย่างด้วยตัวเองได้ค่ะ จริงๆแล้วก็หนูก็เป็นคนประมาณนั้นนะ <laughs> ไม่แต่ว่าเหมือนโซเฟียเขาจะดูโตกว่าตัวหนูอะค่ะสมมติว่าในความคิดหนูตอนอ่านบทหนูรู้สึกว่าอุ้ยโซเฟียเขาแอบดูเป็นคนที่ เขามีอะไรในใจเยอะ คือเขามีความเด็ก มีความคิดเยอะแยะอยู่ในใจ แต่ว่าสิ่งที่เขาแสดงออกมาเขาไม่ได้แสดงออกมาอย่างนั้นนะคะ เหมือนเขาจะแบบพยายาม keep look ว่าตัวเองแบบฉันนิ่ง ฉันเป็นผู้ใหญ่ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ประมาณนี้ค่ะ สิ่งที่หนูคิด ค่ะ มันก็จะมีจุดที่ว่าคล้ายๆกันกับในชีวิตจริงอะค่ะ ก็เหมือนเวลาแบบสมมติเราเอาเวลาเรื่องความรักของเขาอะไรเงี้ยค่ะ เรื่องสิ่งที่เขามีต่อครอบครัว ทั้งความรักในเรื่องของบักไข่และครอบครัวหนูรู้สึกว่าอันนี้ก็คล้ายๆกันอยู่ค่ะ แล้วก็เหมือนโซเฟียก็จะมีความแบบเข้าใจความพยายามเห็นอกเห็นใจ อันนี้ก็แอบรู้สึกว่ายังพอ adapt กันได้อยู่ <laughs> กองหนูสนุกมากค่ะ <laughs> กองหนูไม่เคยมีวันไหนที่ไม่ขำเลยค่ะ บางวันออกมาแบบเครียดๆหนูรู้สึกว่าคือซีนที่ยากๆอะไรเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าวันนั้นฉันจะต้องทำตัวเครียด ฉันจะไม่คุยกับใครพัง ไปถึงปุ๊บ โอ้โห ตาตามา อ่ะแทมมี่ แบบ เอ้ย อย่าเพิ่งยุ่งสิ อะไรเงี้ยค่ะกองเราสนุกสุดๆเลยค่ะ ก็แรกๆ อันนี้แอบเครียดเพราะว่ากลัวว่าคือหนูเป็นคนพุทธค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเราไปเล่นเป็นคนมุสลิมเนี่ย เราจะต้องระวังเรื่องอะไรบ้าง อันนี้แอบศึกษามาว่า ตัวเราต้องไปอยู่ที่ปัตตานี เราต้องไปใช้ชีวิตที่นั่น แล้วมันมีบางซีนที่แบบ คือถ้าเป็นพวกคนในกองเราเขาเข้าใจอยู่แล้วว่าหนูเป็นคนพุทธ บางทีอาจจะแบบผิดบ้างอะไรบ้าง เขาก็เข้าใจ แต่ว่าในทางแบบนักแสดงของฝั่งนู้นที่เขาไม่ได้รู้จักเรามาก่อนอะไรเงี้ยค่ะ แล้วหนูก็โพกผ้าก็เหมือนอิสลามเลย แต่ถ้าเราแบบทำพฤติกรรมที่มันไม่ใช่อันเนี้ยก็น่าจะเป็นปัญหา หนูก็เลยพยายามดูศึกษาค่ะ แต่ว่าศึกษาระดับหนึ่ง แต่พอไปถึงหน้างานจริง แล้วก็ลองถามตัวจริงเขาว่ายังไงบ้าง อันนี้ก็คือได้ความรู้กลับมาเยอะอยู่ค่ะ หนูก็ไม่ได้มีใครมาว่าหนูว่าแบบว่าเอ้ยทำนี้ไม่ได้ทำนี้ไม่ได้นะอะไรเงี้ยค่ะ แต่หนูรู้สึกว่าหนูใช้ฟีลแบบตามเขามองแล้วก็เหมือนบางทีเขาแบบอ่ะไม่วิ่งไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเขาจะพยายามแบบหนูรู้สึกว่าเขาจะ ไม่ได้กระดกกระดากเท่าไหร่อะค่ะ อย่างใช่ค่ะเขาจะดูสำรวมขึ้นกว่าเรา แล้วก็เหมือนบางทีเราแบบติดแบบจับพุงจับผมอะไรเงี้ย แต่ว่าอันนี้ก็แบบก็พยายามเอ้ยเรามีผ้าอยู่อย่าไปยุ่งกับมันเยอะ แล้วแบบกางเกงเวลาหนูร้อนนะคะ มันในกองมันข้างนอกอะเนาะ บางทีหนูก็แบบถกกระโปรงขึ้นมาอะไรเงี้ย ก็แบบเอ้ยเอาลงก่อนอะไรอย่างงี้ แต่ว่าก็ไม่ได้มีใครมาว่าเลยค่ะ แต่ว่าเราใช้วิธีการสังเกตคนรอบข้างว่าเขาเป็นอย่างนี้เนาะ เราก็ต้องทำอย่างนี้ตามเขาค่ะ หนูไป เกือบเดือนค่ะอยู่แต่ปัตตานีค่ะ ประมาณ3 สัปดาห์ ใช่ทุกวันไม่เคยได้พักเลย เมื่อกี้ที่พี่เขาบอกกันว่าไปกินอาหารอร่อยหนูไม่ได้กินด้วยเลยหนู
นะคะ เตรียมชมได้นะคะภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายวันที่ 19 ธันวาคมนี้นะคะ แล้วก็มีรายการต่างๆ ที่เขาไปเจาะรู้เบื้องหลังนะคะ ก็ดูกันได้เลยค่ะ เอาใจพ่อแม่พี่น้องชาวมุสลิมกันนะคะ